Windows สิบ on ARM โคตรเจ๋ง นี่ Windows สิบ ใช้งานได้จริงๆนะฮะ เป็น on ARM นะ มันจะเปิดตัวเบราว์เซอร์นะฮะ นี่เบราว์เซอร์เปิดได้เห็นปะทุกคน สามารถขยับได้ด้วย ก็จะมีกระตุกกระตุกหน่อยๆเนาะ แต่ก็ใช้งานได้อะเปิดปิดไว้ เปิด Start Menu ได้ด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะ มันเป็นตัวของ เออคล้ายๆแบบทำสองหน้าจอบนคอมพิวเตอร์อะ ทุกคนรู้จักป่ะแบบใช้มือถือเป็นหน้าจอที่สองอะไรแบบนี้อะซึ่งมันสามารถทำได้เนาะ อันนี้ก็ยังอยู่บน Android อยู่นะ ไม่ใช่เป็นตัว Windows นะ เออเนี่ยเป็น Android แกล้งๆดูเฉยๆแบบว่าเห็นคนในเน็ตทำเยอะนะครับผมว่าแบบเอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานบนมือถือได้อะไรแบบนี้นะ นี่หน้าจอหลักผม ก็คือเห็นทุกคนเห็นเมาส์ปะทุกคนดูเมาส์บนหน้าจอนะ ผมลากเมาส์ลงมาปุ๊บ ผ่านตรงนี้ปุ๊บ ดูเห็นในหน้าจอปะเออ มีเมาส์ เออ อาจจะอธิบายยากเนาะ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู ก็คือใช้ตัวมือถือเป็นหน้าจอหน้าที่สองอะคือเอาลงมาเนี่ยเห็นปะทุกคน เอาโคมลงมาหน้านี้ได้ เอาขึ้นมาได้ เห็นปะเออ บางทีมันก็จะมีเฟกกันบ้างนะผมในอินเทอร์เน็ตอ่ะ อันนี้ทุกคนก็ต้องดูกันด้วยเนาะ เห็นหลายคนผมทักแล้วก็ inbox ผมเข้ามาบอกว่าพี่ช่องนี้ทำแบบนี้ได้ ช่องนี้ทำแบบนี้ได้ทำอย่างไร ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เป็นการใช้โปรแกรม คือคล้ายๆทำแบบเป็นสองหน้าจออ่ะ เออ อธิบายไงดีอ่ะ เออเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับผมก็มีหน้าจอที่หนึ่งก็คือที่อยู่ข้างบนนี้ แล้วก็หน้าจอที่สองอันที่อยู่ข้างล่างนะผมก็จะมีเนี่ยเป็นหน้าจอที่หนึ่งกับที่สองนะครับผม โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้โปรแกรมเป็นตัวของ Spacedesk นะฮะ ประมาณนี้เลย นี่ผมทำเนียนปะพอดีว่าเนี่ยแท็บที่เปิดไว้จะไม่มี Spacedesk อยู่นะครับผม แท็บ ส่วนแท็บตัวของ Spacedesk ที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ก็นี่นะผมก็เป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ในการแบ่งหน้าจอนะฮะ แต่ผมก็จะเปิดมาให้ดูนะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไง ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เป็นโปรแกรมเชื่อมต่อหน้าจอนะ สูงสุดได้ สิบ จอนะผม ถ้าหากว่า Wi-Fi เราเนี่ยดีก็สามารถเชื่อมต่อได้เยอะนะครับผม อาจจะไม่ค่อยดีเลยมากนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ คือเนี่ยสามารถใช้มือถือเป็นหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งได้เลยอะสมมุติผมต้องการจะเปิดโคม อืม เปิดโคมไว้หน้าต่างเล็ก ก็เอาลงมาตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ขยายให้เต็มจอแบบนี้นะฮะ ก็สามารถเข้าไปใน YouTube อะไรได้ตามปกติเลยนะครับผมนี่เข้า YouTube แล้วก็เปิดเพลงฟังเพลงดูอะไรได้ตามปกติเลยเนาะ โดยในขณะที่หน้าจอส่วนบนเนี่ยก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะฮะ ก็ปกติผมใช้ในการอัด โอ บี เอส นะ คือจะใช้ โอ บี เอส เนี่ยเอามาไว้หน้าจอล่างแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ใช้ถ่ายทอดสดหน้าจอบนอะไรแบบนี้เนาะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่สามารถควบคุมอะไรต่างๆได้เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้เนาะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ช่องโหว่ตรงเนี้ยมาทำเป็นคลิป fake ในพวก YouTube ได้นะผมแบบว่ารัน Windows บน Android อะไรแบบนี้เนี่ยเออมันมีเยอะไปนะครับผมส่วนคนที่เขาทำได้จริงเนี่ยเขาบูตผ่านตัวของ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แปดสี่ห้า นะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Poco เอฟ วัน หรือมือถือตัวอื่นที่ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดสี่ห้า ก็สามารถบูตได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวิธีการอ่ะมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก็รอเครื่องก่อนเนาะถ้ามีเครื่องเมื่อไหร่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถบูตได้จริงๆโอเคในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไปละบ๊ายบายทุกคนบาย